เย้ สวัสดีค่ะ อาจารย์นฤมลอิสระมั่งคั่งนะคะ วันนี้มาทักทายกับทุกท่านนะ วันนี้ทุกท่านมีความสุขสนุกเบิกบานกันทั้งวันนะคะ วันนี้อาจารย์นะคะ มานอกสถานที่ค่ะ อยากจะให้ทุกท่านนะ ที่อยู่ที่บ้าน หรือว่าไม่ได้ออกไปไหนนะคะ มามาเดินห้างนะคะ ตอนนี้อาจารย์ก็อยู่ที่ห้างเดอะมอลล์บางกะปินะคะ ดูนะคะ ให้ดูของกินนะคะ เค้ก อืมเค้กเค้กเค้ก ใครบ้าง ใครอยากกินเค้กบ้าง วันนี้อาจารย์ก็ได้มาอยู่ที่กรุงเทพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อยากจะบอกทุกท่านนะคะว่า วันนี้ก็ยังจะพูดประโยคเดิมว่าทุกอย่างก็คือเราร้องขอสิ่งใดจักรวาลก็ได้จัดสรรให้เรา ได้ในสิ่งนั้น แต่ในระหว่างทางก็อาจจะมี อะไรที่ อ่าเป็นเขาเรียกอะไรนะ เหมือนโรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ จักรวาลก็โรยด้วยกลีบกุหลาบให้กับเราแล้ว บางทีก็อาจจะมีหนามบ้างนะคะ เพื่อที่ให้เรานะคะ เจ็บนิดนึง หรือว่าอาจจะสะดุดกับการเดินทางระหว่างทาง เราก็ต้องก้าวไปนะคะ เพราะว่าวันนี้อย่างที่บอกเนาะว่าถ้าใครมาดูช่องของอาจารย์นฤมลอิสระมั่งคั่ง ก็คือเรามีความเชื่อศรัทธาในสิ่งที่เราร้องขอแล้วสิ่งนั้นนะคะ ก็ได้จักรวาลก็ได้เปิดทางให้กับเราในการเดินทางของชีวิต วันนี้นะคะ เราก็ได้เดินตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจเนาะอาจารย์ก็ได้พบกับธุรกิจใหม่ที่อาจารย์ได้ทำพบกับคนนะคะที่มีศักยภาพนะคะ ให้มีพลังงานบวกๆให้กับเราตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าการที่เราจะไปที่ไหนนะคะ เราก็เจอแต่กัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ รวมถึงด้านการเงินนะคะ ก็ค่อยๆเข้ามาค่อยๆเข้ามานะคะ และที่สำคัญนะคะก็คือตัวเรานะคะจะมีการพัฒนามากขึ้นมากขึ้นนะคะ วันนี้อาจจะยังอ่าแล้วก็ความสำเร็จนะคะ ความสำเร็จเล็กเล็กๆน้อยๆของเราจะไปสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของเรา ซึ่งบอกได้เลยนะคะว่าวันนี้ทุกท่านไม่ต้องกังวลใจนะว่าเฮ้ยเราอ่ะจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จหรือสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะได้หรือไม่ได้ให้ทุกท่านลองดูนะคะว่าวันนี้ทุกท่านมีความสำเร็จเล็กๆน้อยๆ เกิดขึ้นกับท่านหรือเปล่าจงภูมิใจนะคะว่าท่านได้ค่อยๆก้าวสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นะคะ อาจารย์ก็เช่นกันนะคะนี่ นี่เห็นไหมคะ เราก็เปลี่ยนสถานที่กันบ้างเนาะ เพราะว่าเราก็จะมีแต่ในห้องบ้างนะคะ หรือว่าการทำงานบ้างนะคะ วันนี้ก็ให้ทุกท่านได้มาอ่า เดินเล่นรีแลกซ์นะคะ เสียงอาจจะเบาไปนะคะ ไม่ได้เอาสาย small talk มานะคะ แล้ววันนี้ทุกท่านมีความเชื่อนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูปลาแป๊บนึงนะคะ นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม ไปแล้ว ค่ะเดี๋ยวคุยกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวอาจารย์นั่งก่อนนะ ในสถานที่ บรรยากาศดีมากเลย ค่ะแล้ววันนี้ทุกท่านมีความเชื่อมั่นศรัทธาในสิ่งที่ทุกท่านทำอยู่หรือเปล่าถ้าวันนี้นะคะทุกท่าน กำลังมีความไม่มั่นใจในตัวเองหรือกำลังท้อแท้ หมดกำลังใจ ไม่กล้าที่จะก้าวข้ามบางสิ่งบางอย่าง หรือติด อยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งวันนี้อาจารย์ก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน นะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง เราสามารถที่จะก้าวข้าม สิ่งต่างๆมา ได้ ถ้าวันนี้เราอยู่ในห้องหรืออยู่ในบ้านนะคะเรารู้สึกว่าเราอึดอัดก็ขอให้ทุกท่านนะคะออกจากบ้านหรือออกจากสถานที่เพื่อมารีแลกซ์เนาะอย่างอาจารย์เนี่ยก็อยู่ตอนนี้ก็มาทำงานเนาะอยู่ที่กรุงเทพนะคะก็มาเช่าคอนโดอยู่ก็อยู่ในห้องเหมือนกันนะคะก็เลยแบบเออเราไม่ได้ออกมาข้างนอกอ่ะนานแล้วเราก็เลยออกมาออกมาทั้งทั้งที่ไม่รู้ทางเลยนะคะว่า อ่ามาเดอะมอลล์เนี่ยเขามากันแบบไหนยังไงแล้วก็ถามถามคนตลอดนะคะตลอดทางนะคะกันหลงด้วย ก็รู้สึกว่าสนุกดีแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวกลับไปเนี่ย ก็จะมาอีกมาจนชำนาญทางเนาะทีนี้เวลาเรามาเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าราบรื่นราบรื่นแล้ว การทำอะไรครั้งแรกนะคะ มันรู้สึก มีความกลัวอยู่ มีความไม่กล้า ถ้าเราไม่กล้าวันนี้เราไม่กล้าออกมา เราก็จะไม่ได้ออกมาเดินห้างเลย ถูกไหมคะเพราะบอกได้เลยนะคะว่าทางเข้ามาเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ่อ ไม่ได้แบบป้ายเดอะมอลล์บางกะปิเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะคะเราก็ไปอีกเส้นทางหนึ่งนะคะเพราะว่าทางเข้าอ่ะมันก็หลายหลายช่องทางเหมือนกันบางบางช่องก็ไปเอ่อรามคำแหงเอ่ออะไรอ่ะลาดพร้าวเออแต่ของเราเนี่ยอยู่รามคำแหงนะคะเราก็ต้องถามทางไม่ ไม่รู้ทางนะคะ ไม่รู้ทางไป ก็ถามคน ก็ถามผู้รู้ถูกไหมคะ เช่นกันค่ะ วันนี้ถ้าเราไม่รู้อะไรเลย เราไม่มั่นใจในตัวเอง แล้วเราจะทำยังไงคะ เออ ต้องถามตัวเองก่อนนะ ว่าถ้าเราอ่ะต้องการที่จะออกมา เราต้องการจะมาพบประสบการณ์ที่ดีๆ สิ่งที่เอ่อเลวร้ายที่ผ่านมาหรือที่เป็นอยู่ณตอนนี้มันรู้สึกอึดอัดใจนะคะ ก็อ่าถามเนาะ ถามภายในของเราก็ได้เนาะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็มีอ่าภายในหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่าอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดถามใครไม่ได้ มาเจอกับอาจารย์นฤมลนะคะ เข้ามาในช่องทางนี้ ก็สามารถที่จะมาทักทายกันได้นะคะ ว่าเราจะก้าวข้ามสิ่งนั้นยังไง เพราะว่าถ้าอาจารย์ไม่เจอกับตัวเอง ก็ไม่สามารถที่จะบอกกับทุกท่านได้ ถ้าอาจารย์อยู่ในที่ที่สบายๆ ไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรค อาจารย์ก็ไม่สามก็ไม่สามารถที่จะบอกกับทุกท่านได้ ท่านว่าจริงไหมคะ ทุกอย่างที่อาจารย์ก้าวข้ามมาเนี่ย เพื่ออะไร อาจารย์ก็ยังงงๆอยู่นะว่า ฉันมาทำอะไรอยู่ที่นี่ ฉันมาทำอะไรอยู่ที่นี่ แล้วทำไมฉันจะต้องมา ฉันต้องก้าวข้ามอะไรบ้าง ทุกท่านรู้ไหมว่าอาจารย์กว่าจะก้าวข้ามทุกสิ่งทุกอย่างมาได้เนี่ย อาจารย์อยู่ในโหมดของตัวเองเนี่ย ความรู้สึกของอาจารย์จะเป็นยังไง ยังไง ก็เหมือนกับทุกๆท่านนั่นแหละค่ะ แต่วันนี้อาจารย์นะคะ ก้าวข้ามมาได้ด้วยความเชื่อมั่นศรัทธาในสิ่งที่เราร้องขอ เมื่อร้องขอแล้วจักรวาลก็ได้จัดสรรให้กับอาจารย์ อาจารย์จึงต้องมา แต่การมาแต่ละครั้งถามว่าปัญหาอุปสรรคอ่ะมันต้องเจอทุกคนอยู่แล้ว แต่เราจะผ่านไปได้อย่างไรนะคะ ก็เป็นคนหนึ่งนะคะ จะบอกกับทุกท่านเสมอว่า เป็นคนหนึ่งที่จะประสบความสำเร็จให้ทุกท่านได้รู้ว่าวันนี้เราไม่ได้อยู่คนเดียว แต่ถ้าเรามีคำถาม หรือถ้าเราร้องขอแล้ว เราเราเราได้แล้ว แต่ถ้าเรายังมีการติดติดขัดขัดนะคะ เราก็ไม่ไม่ได้มีการลงมือทำเราก็ไม่ได้มาถึงจุดสูงสุด หรือว่าการประสบความสำเร็จของชีวิตนะคะ ก็อาจารย์ก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่จะประสบความสำเร็จได้โดยการร้องขอหรือการสื่อสารกับพระผู้สร้างหรือพระเจ้าพระเจ้าหรือว่าจักรวาลแล้วกันเนาะอาจารย์เรียกว่าจักรวาลของอาจารย์แล้วกันเนาะที่ท่านสามารถเปิดทางมาให้อาจารย์และประสบความสำเร็จด้วยความเชื่อมั่นในสิ่งที่เราร้องขอแล้วกัน อาจจะบางคนบอกว่าฟังอาจารย์เนี่ยเดี๋ยวต่ออีกนิดนึงนะ เราคุยกันแบบธรรมชาติธรรมชาติกันเองกันเองนะคะ อย่างที่บอกเนาะว่าเราอะไม่มีพิธีการไม่มีวิธีการอะไรมากนัก แต่ว่ามันเป็นประสบการณ์ของอาจารย์ที่อาจารย์ได้เจอบางคนก็บอกว่าฟังไม่รู้เรื่องเลย อ่าวกไปเวียนมาเวียนมาเวียนไป ก็อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าท่านฟังแล้วชอบ หรือมันใช่ท่านก็ฟังต่อ ถ้าท่านฟังแล้วงงไม่เข้าใจ ท่านก็ไปฟังกับคนอื่นนะคะ อาจารย์ก็ไม่ได้ว่าจะบังคับให้ใครมาฟังของอาจารย์ แต่ถ้าเกิดว่าใครฟังกับของอาจารย์แล้วไปเก็ตกับตัวเอง แล้วสามารถทำให้ตัวเองอ่ะก้าวข้ามความกลัวได้ อาจารย์ก็ถือว่าอาจารย์ได้ทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้วนะคะ โอเค วันนี้นะคะนี่ ดูสิคะ เราก็ไม่ได้อยู่คนเดียวนะ เห็นไหมมีคนเยอะแยะเลย เห็นไหมคะเขาก็มีความสุข เดี๋ยวเราไม่รู้หรอกค่ะว่าแต่ละคนเนี่ยเขามีปัญหาหรืออุปสรรคอะไร แต่เห็นไหมคะเขาก็มีความสุขเขาก็ออกมาเที่ยวมาผ่อนคลายมารีแลกซ์ นะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ รักทุกคนนะคะ อย่าลืมนะคะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กดคอมเมนต์ กด subscribe กดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ รักทุกคนเลยค่ะ